สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาลุยกันต่อนะครับนะสำหรับตอนที่ 4 นะครับสำหรับรุ่นนะฮะเสมาเสือคาบดาบครับนะสำหรับวันนี้ก็บอกเลยว่าอีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งทีเด็ดครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันนะพี่ชายนะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะมาลุยรายการแรกกันเลยกันนะครับนะนี่ฮะมี 2 อันนะครับที่มาพร้อมกับยกลัง ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็น 1 รายการอะไรเซอร์ไพรส์อะไรให้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับรายการนี้นะนับเป็นรายการที่ 1 กันเลยแล้วกันนะครับ รายการแรกครับรายการที่1นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้ฮะโอ้โหเนี้ยมาปุ๊บโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อนวะประกบสองหน้าครับ รายการนี้เนื้อนวะประกบสองหน้าครับพี่นี่ฮะเพ้นสุดประเทศจัดสร้างเพียงแค่ 40 องค์ในโลกฮะจัดสร้างเพียงแค่ 40 องค์ในโลกพี่นะครับนะผมขอเปิดให้พี่ได้รับชมกันหน่อยสำหรับรายการแรกครับ รายการนี้นวะเพ้นสุดประเทศครับ รายการนี้โอ้โหเป็นอีกหนึ่งรายการพิเศษพี่โอ้โหนะฮะรายการนี้ถือว่ายอมเลยฮะสำหรับรายการนี้ผมถือว่ายอมเลย ทีเด็ดจริงๆครับพี่นะฮะทีเด็ดจริงๆครับเนี่ยฮะนวะสุดประเทศครับนะเพ้นเสือหน้าหลังฮะเพ้นเสือหน้าหลังเลยนะนี่เอาไปเลยครับพี่คุ้มๆเลยรายการนี้นะรายการนี้เลข code number อยู่ตรงไหนเอ่ยเลข code number อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับหาเลข code number ไม่เจอพี่นะครับหาเลข code number ไม่เจอพี่นะครับนะเดี๋ยวพี่ไปลองส่องดูนะเดี๋ยวน้องขอรายการถัดไปเลยกัน องค์นี้ผมขอพิเศษนะครับที่ 800 บาทจบให้ครับ800 บาทผมจบให้ครับนี่ฮะอีกหนึ่งรายการพิเศษครับรายการพรีเมียมฮะรายการที่1ครับของวันนี้ครับเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับนะรายการที่2ครับมาลุยกันต่อพี่รายการที่2มาลุยกันต่อฮะมารับชมพี่ว่าอีกหนึ่งรายการรายการนี้เป็นเนื้ออะไรครับเปิดขึ้นมาครับรายการที่2ฮะโอ้โหรายการนี้นี่ฮะทอทอครับเลข code number 155ครับรายการนี้โอ้โหผิวลุ้งสวยๆเลยนะรายการนี้ผิวลุ้งสวยๆเลยนะครับนะองค์นี้ผมขอที่200นะครับองค์นี้ขอที่200 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่2นะครับนะต่อมาครับรายการที่3ครับพี่ชายนะครับนะฮะมาเปิดให้รับชมนะครับรายการที่3เปิดขึ้นมาฮะโอ้โหรายการนี้ครับเป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งหน้ากากนวะพี่เลข code number 36ฮะรายการนี้ผมขอที่450 บาทนะครับรายการนี้ผมขอที่450 บาทครับพี่ชายรายการที่3นะครับน้าเรียมกรอบพี่รายการนี้เป็นหน้ากากนวะนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่ 4 ครับ รายการที่ 4 เปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อมหาชนวนโบราณลงยาแดงพี่ หน้ากากเพ้นท์นะครับหน้ากากเพ้นท์นะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข1ฮะโอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลข1มีเลขแม่ทัพเลยฮะรายการนี้เลขแม่ทัพเลยพี่ชายหมายเลข1ครับเอาไป450บาทเช่นเดียวกันครับพี่เอาไป450บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่6ครับ โอ้โหรายการที่6เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้ออัปปะกาซาตินคุยพื้นลงยาฮะรายการนี้ลงยามาสเตอร์พีซเสือคาบดาบโทนเขียวครับนะเสือคาบดาบโทนเขียวครับพี่นี่รายการนี้เอาไปครับนะเลข code number หมายเลขอะไรฮะ นะอยู่ตรงนี้พี่ไม่อยากตัดเลยเอาไปพี่วัดใจไปครับผมขอ250บาทนะครับผมขอ250บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเสือลงยามาสเตอร์พีซฮะเนื้อทองแดงมันปูผิวลุ้งต่อ9รอบรายการนี้จะสร้างเพียงแค่4เหรียญนะฮะมารับชมกันหน่อยพี่สำหรับรายการพิเศษรายการนี้ จะสร้างเพียงแค่4เหรียญพี่นี่ฮะ ไม่ตัดปีกนะพี่นะต่อโค้ด9รอบด้วยนะครับรายการนี้อีกหนึ่งรายการพิเศษครับ โอ้โห ไม่ตัดปีกครับเลข code number มันเลข39ครับ โอ้ยองค์นี้สวยนะพี่นะองค์นี้สวยนะ เรียกว่าเหมือนลองพิมพ์มาพี่นะปั๊มเสร็จปุ๊บไม่ต้องตัดปีกพี่นะเดิมๆพี่นะครับรายการนี้เอาไปฮะรายการนี้ขอ350บาทสำหรับรายการนี้ขอ350บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่7ฮะ รายการที่7เปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการ7เป็นเนื้อฝังพลอยดอกไม้นพเกล้านี่ฮะเนื้อฝังพลอยดอกไม้นพเกล้าฮะ รายการนี้นะเดี๋ยวผมเปิดดอกไม้ให้รับชมฮะ รายการที่7ครับ นี่ฮะโอ้โห ฝังพลอยดอกไม้ครับ นพเกล้าเลขคุณเบอร์หมายเลข5เลขแม่ทัพฮะ รายการนี้ผมขอ280บาทเนี่ยฝังพลอยชุดสวยครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่8ฮะ รายการที่8เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินหน้ากากเพ้นท์เสมือนจริง เอามาเอาพี่ไปลุ้นดีกว่าผมขอ350พี่ไปลุ้นดีกว่านะครับนะเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับหน้ากากเพ้นท์ด้วยนะครับแค่หน้าเพ้นท์ก็โอ้โหไปให้เขาเพ้นท์ให้ก็200-300แล้วพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9 โอ้โห รายการที่9เปิดออกมาเป็นเนื้ออ่ำเงินพ่นทรายเพ้นเสมือนจริงพี่ นะครับนะรายการนี้นะผมขอที่เอาเท่ากันผมขอ350นะครับเมื่อกี้ทองเหลืองอันนี้เป็นอ่ำเงินนะครับลองเลือกดูนะครับลองเลือกดูเป็นรุ่นเลขเอาผมขอองค์350 บาทพอนะครับนะฮะไปลองดูนะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่10ฮะ รายการที่10เปิดออกมาเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะพี่สามกษัตริย์พ่นทรายพี่พื้นทององค์เงินจีวรนาคครับเลขค้นเบอร์หมายเลข35นะครับนี่ฮะเอาไป300 บาทพอพี่นี่ครับ300 บาทพอพี่นะครับแบ่งปันให้กันเองอยู่แล้วนะน้องแบ่งปันให้กันเองอยู่แล้วนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่11ฮะ รายการที่11เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้ฝังพลอยขอบนพเก้าหน้ากากเพ้นเสมือนจริงนะฮะโอ้โหนี่ขอตัดให้ดู นะครับรายการนี้จะเป็นคล้ายๆงานเพ้นเหมือนคล้ายเหมือนกันฮะแต่รายการนี้ฝังพลอยนพเก้าด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โหองค์นี้สวย รายการนี้สวยพี่นี่ฮะ โอ้โห รายการนี้ฮะ จีวรส้มเนี่ย นะรายการนี้ใบรายการอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงพี่นะ นี่ฮะ สวยๆเลยเลขค้นเบอร์หมายเลข16ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข16ครับรายการนี้ฮะ อ๋อเป็นลุ้นฝังพลอยเหรอพี่หรือไงนะ นี่ฮะ รายการนี้เดือนทองแดงนะครับนะรายการนี้ผมขอที่35อุ้ยตรงนี้สวยนะคมกริบเลยนะครับสวยๆเลยพี่นะเอาไปพี่นะครับ350 บาทพอนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่12 12เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหเนื้อตะกั่วลงยาแดงครับผมเห็นแล้วสวยเลยครับรายการนี้เนื้อตะกั่วนะครับ ต้องห่อมาที่เนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อนะนี่เป็นเนื้อแบบปั๊มง่ายครับแล้วเส้นคมกริบนะพี่ดูริ้วพี่ดูริ้วฮะนี่เนื้อตะกั่วเลขค้นเบอร์14น้อยมากพี่นะสมมติเอาไปทำลองพิมพ์นะครับรายการเนื้อกั่วนานๆจะมาทีนะองค์นี้ผมขอ300พอนานๆจะมีทีพี่องค์นี้ขอ300 บาทพอพี่นะครับรายการตะกั่วนะครับนะรายการที่12ครับ ต่อมาครับมาเป็นรายการที่13นะฮะ รายการที่13เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณจีวรส้ม จะสร้างเพียง40เหรียญพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเบิ้ลฮะหมายเลข11ฮะรายการนี้เอาไป250 บาทพอนะครับ250 บาทจับคู่450 บาทได้เลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อหล่อสำริดนะฮะ เนื้อหล่อสำริดโบราณนี่ครับนะต่อโค้ดนำเลิกเลข code number หมายเลข7นะฮะนี่ฮะเนื้อหล่อสำริดนะขอ400พี่นะครับเนื้อหล่อสำริดนะครับใครชอบสายคลาสสิกเก็บได้เก็บเลยพี่ชายนะฮะเก็บได้เก็บเลยนะ นี่ฮะต่อมาครับรายการที่15ครับ รายการที่15เปิดขึ้นมาครับรายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งไทเทหน้ากากซองทองแดงผิวลุ้งเลข code number หมายเลข21ครับนี่ฮะเอาไปพี่ชายองค์นี้นะครับแบ่งปันให้นะครับนะที่250บาทจับคู่450บาทโอ้ยองค์นี้สวยนะครับจับคู่ได้เลยนะครับรายการที่15ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่16ฮะ รายการที่16ขออนุญาตเปิดกันต่อฮะ รายการที่16เปิดกันขึ้นมาฮะโอ้โหรายการนี้มาเป็นกระไหลทองพ่นทรายเลข code number นะครับหมายเลข28ลงยา masterpiece หน้าหลังฮะ รายการนี้เอาไป280บาทพอพี่ชาย280บาทพอครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่17ครับ รายการที่17เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณลงยาเขียวไล่สีเขียวหน้ากากเพชรลงยา masterpiece เสือคาบดาบนะฮะขออนุญาตเปิดหน่อยนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับ masterpiece นะครับเขาว่ากันว่า masterpiece พี่ paint นี่โอ้โหสวยจริงนะสวยจริงนะครับไม่ติงนังฮะรายการที่เรียก code number หมายเลขตัวเดียวครับหมายเลข5 masterpiece ครับ masterpiece แบบนี้เอาไปเพียงแค่350บาท350บาทนะครับกำไรน้องได้บางๆพี่อย่าลืมนะว่ารุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่279บาทนะครับราคาจองรุ่นนี้อยู่ที่279บาทนะพี่จ๋านะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่18ครับ รายการที่18น้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับรายการที่18เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากาก paint เสมือนจริงเอาไปลุ้นเองพี่ชาย350บาทครับอย่างน้อยก็ได้หน้ากาก paint ก็คุ้มแล้วพี่จ๋าเอ้ยนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปครับรายการที่19ครับ รายการที่19ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นรายการอะไรเอ่ย รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนโบราณหน้ากากทองเหลืองไม่ตัดปีกเลข code number หมายเลข50ฮะรายการนี้เอาไปพี่เพียมี่แบบนี้เอาไป250บาทมีมาองค์เดียวด้วยนะครับปิดได้ปิดมาฮะ ต่อมาครับพี่ชาย รายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ รายการนี้รายการที่ 20 ของ EP ที่เปิดที่ตอนที่ 4 นะครับ รายการนี้เปิดขึ้นมาครับพี่จ๋า โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองเหลืองซาติน หน้ากากสองกษัตริย์ครับ ตอกโค้ดเก้ารอบด้วยพี่จ๋า รายการนี้เอาไปพี่ชาย เลขโค้ดเบอร์หมายเลข 17 นะ นี่ฮะ เอาไปครับนะ รายการนี้เอาไป 250 บาทพอพี่ชาย นี่ครับนะ รายการที่ 20 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับ ลองเลือกดู ลองชอบดูนะครับ ลองชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะ พี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ